คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROX Ragnarok X Next Generation กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยทางเกมเขาเพิ่งอัปเดต patch ใหม่เข้ามาเพื่อนๆ นั่นก็คือระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาอธิบายระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ และในช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีไปจับน้อง Baby Desert Wolf ด้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามจนจบด้วยนะ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมี quest ใหม่มานะเพื่อนๆ แต่ว่าของผมเนี่ยทำไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ quest ไม่ขึ้นหรือยังไงนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด เอ็น พี ซี แผนที่นี้นะครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะมีพ่อค้าสัตว์เลี้ยงอยู่ครับ นี่ครับ เราก็กดตามไปได้เลยนะ จะอยู่โซนขวาเมืองของพอนเทล่านะครับ ตรงนี้เลยนะในแผนที่ นี่ครับ พอมาถึง เอ็น พี ซี นะครับ จะเป็นพ่อค้าสัตว์เลี้ยงขั้นต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี quest ให้เรารับนะ ก็สามารถมารับ quest ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันจะให้อุปกรณ์พื้นฐานมานะครับ เกือบครบเลย แต่ว่าไอ้เพชร slingshot เนี่ยเราต้องทำการซื้อเองนะสำหรับสายอาชีพพ่อค้านะครับ ก็จะได้ส่วนลดนิดหน่อยนะ จาก หนึ่งแสนเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ แปดหมื่น ครับ ซึ่งไอ้เพชร slingshot นี้นะครับ บังคับซื้อทุกคนนะ ต้องซื้อครับ ก็หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะครับ เราสามารถกดมาใส่แทนอุปกรณ์อาวุธนะครับของเราได้เลยนะ อันนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้ว ก็หลังจากที่ใส่นะครับ อาวุธของเราเนี่ยมันก็จะมีสล็อตตรงนี้ขึ้นมานะครับ เหมือนกับลูกธนูนะ คล้ายๆกันเลย แล้วก็เราสามารถเติมกระสุนได้ครับ ตอนแรกนะครับเขาจะให้มาประมาณ หนึ่งร้อย เม็ดมั้ง แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่พอใช้นะครับ ก็สามารถมาซื้อเพิ่มเติมได้จาก เอ็น พี ซี คนนี้แหละครับ โดยกระสุนนะครับจะมีทั้งหมด สาม แบบครับ แบบแรกจะเป็น Basic Projectile นะครับ Fair Projectile แล้วก็ Advanced Projectile นะครับ โดยแต่ละแบบแตกต่างกันยังไง แบบแรกนะครับจะสามารถทำ damage ต่อเลือดสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้ สิบเปอร์เซ็นต์จาก Max เอช พี สูงสุดนะครับ แล้วก็ไม่เกินครั้งละ หนึ่งพัน หน่วยนะ ส่วนสีแดงนะครับจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage สูงสุดไม่เกิน สองพัน หน่วย และสุดท้ายสีส้มนะครับจะทำ damage ต่อครั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี แล้วก็สูงสุดแต่ละครั้งเนี่ยไม่เกิน สามพัน หน่วยนะครับ ไอ้กระสุนแต่ละอย่างเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ คือ เกมนี้นะครับ มันจะคล้ายๆกับแล็กจริงเลยเพื่อนๆ คือเราอ่ะจะต้องตีให้เลือดมอนเหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มอัตราการจับให้สูงที่สุดครับ ก่อนที่จะไปจับ monster ตัวไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราควรจะดู max เลือดของมอนให้ดีก่อนนะ แล้วก็คำนวณให้ดีครับว่าเราควรใช้กระสุนสีอะไรนะครับ แต่แบบถ้าเกิดใครที่จะไปจับพอลลิงล่างเมืองเนี่ย เอาจริงใช้ไอ้กระสุนสีฟ้าก็พอแล้วนะ ที่เขาให้มานะครับ น่าจะเพียงพอนะ นอกจากนั้นนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยก็ขายของทุกอย่างที่สำคัญกับสัตว์เลี้ยงเลยนะ แต่เดี๋ยวผมค่อยพูดถัดๆไปแล้วกันครับสำหรับสิ่งที่สำคัญต่อมานะครับที่ต้องมีเนี่ยก็คือไอเทมที่ใช้จับสัตว์ครับ ก็นี่เลยนะ มันจะตกชิ้นละ สามพัน เพชรแดงนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าเพื่อนๆจะต้องมีงบนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครดวงซวยเนี่ยอาจจะต้องมาซื้อเพิ่มนะครับ แม้ตอนแรกเนี่ย เอ็น พี ซี มันจะให้ที่จับมาค่อนข้างเยอะนะ แบบเพื่อนผมนะครับ จับไปทั้งหมด เก้า รอบนะ ไอ้จับกระต่ายล่างเมืองนี่แหละ จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ต้องมาซื้อเพิ่มนะ เพราะว่า rate การจับนะครับ monster สีขาวเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ขึ้นอยู่กับเลือด monster ที่เหลืออยู่ในขณะนั้นด้วยนะครับ และคอมเมนต์เพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับการที่จะจับสัตว์แต่ละตัวนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้ไอ้ไอเทมจับสัตว์ตรงนี้เนี่ยสูงถึง หก อันนะต่อการจับ หนึ่ง ทีครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง คลิกของเพื่อนๆเนี่ยมูลค่าอย่างต่ำนะครับคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรแดงนะครับสำหรับเพชรระดับเริ่มต้นนะ เรื่องต่อมาที่ควรรู้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาที่ Low Life The Skill ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีระบบสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามานะ ก็สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับที่เหมาะกับเรานะ เพื่อนๆลองมาดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะว่าแต่ละตัวเนี่ยบวกอะไรบ้างนะครับสำหรับสัตว์สีขาวนะครับมันจะเพิ่มแค่ค่า status พื้นฐานนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะดูเหมือนไม่ค่อยโหดใช่ไหมไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราโวไปได้ครับเพื่อนๆ มันจะโหดเลยครับ อย่างเช่น Pauling นะ สามารถโวเป็น Mastering ได้นะครับ แล้วก็คุณสมบัติ status เนี่ยจากที่เพิ่มค่า Attack ธรรมดา Pen ธรรมดา P Damage Bonus ธรรมดานะครับ มันจะกลายเป็น Final เพื่อนๆ ตรงนี้แหละผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนร่างมันได้นะครับ มันจะเห็นผลแบบโคตรๆเลยครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เขาจะมีแนะนำให้จับสามตัวนะ ก็จะมีเป็น Pauling Lunatic แล้วก็ Hornet นะครับสำหรับ Pauling นะครับเหมาะแก่สาย skill นะ แล้วก็ Lunatic เนี่ยเหมาะแก่สาย Critical นะครับ สุดท้าย Hornet นะครับจะเหมาะแก่ตัวละครสายเวทนะ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นสายไหนนะครับ แล้วก็ไปลองจับตามสายของตัวเองนะสำหรับ สาม ตัวแรกนะครับ นอกเหนือจาก สาม ตัวแรกนะครับ มันยังมีสัตว์เลี้ยงสีขาวตัวอื่นอีกนะ ที่สามารถจับได้นะครับ ก็จะเป็นตั๊กแตนนะครับ Logger Familiar นะครับค้างคาวแล้วก็น้องหมา Baby Desert Wolf นะสำหรับสาย skill นะครับ ตัวที่สุดจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ Baby Desert Wolf ตัวนี้แหละครับ ซึ่งของที่ใช้จับนะครับก็จะเป็นนี่ครับ Livestock Gore นะ อันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี สัตว์เลี้ยงนะครับ เมื่อกี้เลย อันละ สามพัน เพชรแดงนะครับ จับหนึ่งที หก อันเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรแดงเหมือนกันเลย ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาจับน้องหมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันสำหรับตรงนี้เนี่ยผมก็มีทำ quest นะครับ มันมีให้ที่จับมานะ อันนี้ก็แลกได้เลยครับ สิบสอง อันนะ โอเคครับ ลูกกระสุนที่แนะนำของน้องหมานะครับ ผมแนะนำเป็นกระสุนสีฟ้านะ เพราะว่าผมไปคำนวณมาแล้วครับ คือเราอ่ะต้องไปดู max เลือดของหมาก่อนเพื่อนๆสำหรับน้องหมาเนี่ย max เลือดมันเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเรายิงทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เรายิงได้ดอกละ สี่สิบแปด ใช่ไหมยิง สิบ ดอกเนี่ยเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ น้องหมาจะเหลือเลือดหนึ่งพอดีเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มโอกาสจับได้สูงที่สุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลยครับ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญตอนที่เพื่อนๆจะจับนะครับ มันต้องมีนี่นะเพื่อนๆ skill tame pet นะครับ มันจะได้มาหลังจากที่เราปลด quest เรียบร้อยแล้วนะ โดยมันจะลากเข้ามาใส่ให้เราอัตโนมัตินะครับที่ช่องแรกเลยนะ ก็หลังจากที่เซตอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับกันเลยครับ เดี๋ยวมาหาน้องหมาผู้โชคดีก่อนนะ เรียกว่า เรียกว่าโชคดีดีไหม เอาตัวนี้แล้วกันครับ เหมือนน้องเขาอยู่ตัวเดียวนะ ดูโดดเดี่ยวน่าสงสารมาก ผมว่าน้องเขาอยากมีเจ้าของครับ มา ก็เลือกเป้าหมายนะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะตีนะ เราก็ตีจนให้เลือดน้องเนี่ย เหลือน้อยที่สุดนะครับ แบบที่ผมบอกไปนะ สิบทีครับ ได้ไหมอ่ะ โอเคครับ นี่นะ เหลือหนึ่งครับ ตามที่คำนวณไว้เป๊ะๆนะ ก็หลังจากที่พร้อมนะครับ เราต้องเอ่อส่งหัวใจให้น้องหมาก่อนเพื่อน อ๋อ ส่งไม่ได้นะครับ <laughs> อยู่ระโมอยู่ระหว่างโหมดต่อสู้นะ ก็เดี๋ยวเรามาจับเลยแล้วกัน Baby Desert Wolf ฉันเลือกแก จุ๊บ แล้วมันก็จะโยกสล็อตครับ สำหรับสล็อตอันนี้เนี่ยมันไม่ส่งผลอะไรเลยนะเพื่อนๆ ดวงล้วนๆครับ ได้คือได้นะ โอเค <laughs> แบบนี้คือไม่ติดนะครับ ไม่ได้นะ เราก็ต้องมาหาน้องหมาผู้โชคดีตัวใหม่นะ เอาตัวไหนดี เอาตัวผม ผม เอ่อ อยากเลือกตัวที่มันแบบหลงฝูงนะ ผมว่าน่าจะเพิ่มโอกาสติดนะครับ นี่นี่แบบตัวนี้นะ โอเคครับ ต้องระวังด้วยนะครับ น้องหมาเนี่ยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มนะเพื่อนๆ ยิงไปให้สิบทีครับ สิบทีพอดี มันเหมือนจะตายนะครับ แต่ไม่เป็นไรยิงได้ แล้วก็ปาเลย โพะ ได้ไหมได้ไหม นม สมุด และ โล่ อือหือโอเคครับ ไม่ติดนะเพื่อน อันนี้คือโดนไป สามหมื่นหกพัน แล้วครับ ก็ตอนนี้เนี่ยของผมหมดนะ เดี๋ยวไปเติมก่อนครับ นี่ครับสำหรับน้องหมาที่ชอบเนี่ยคือ Livestock Gore นะ อันนี้ก็ผมซื้อไปอีก สิบแปด อันแล้วกัน ห้าหมื่นสี่พัน ครับ โอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ คราวนี้เมื่อกี้เนี่ยผมเลือกตัวที่อยู่โดดเดี่ยวใช่ไหม คราวนี้ผมมาเลือกจ่าฝูงดีกว่า เอาตัวไหนดี เอาตัวที่มันหลั่นล้าดีกว่าครับ ผมว่าหลั่นล้าเนี่ยน้องเขาดูน่าจะ happy นะ มาตัวนี้แหละ โหดูครับ มาทั้งฝูงนะ เล็งเลือดดีๆครับ เล็งเลือดดีๆ ใกล้ละใกล้ละ โอเค อีกดอกนึง ชุบ ไปเลย Baby Desert Wolf ได้ไหม มาที มาที โอเค ไม่ได้ครับ เดี๋ยว อันที่สามแล้วนะ มา สี่ตัวนี้แหละ <laughs> มาให้หมด เอาตัวไหน ตัวนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมให้แบบเลือดเหลือน้อยแล้วกดเลยดีกว่า หนึ่ง สอง ไปครับ เออ ได้ไหม หรือมันต้องได้ Animal Gore สักอันเหรอ โอเคไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดไปอีกสองอันนะ เหลืออันสุดท้ายแล้วครับ ถ้าไม่ได้นี่ผมต้องไปเติมเพิ่มนะเนี่ย ได้ไหมได้ไหมโหดูยิงข้ามวันเลย <laughs> เวลาเปลี่ยนครับ มา วนรอบหนึ่งที แล้วไปครับ เออ มาทีมาที โอ้โห ไม่อยากเสียเยอะครับ เฮ้ย โอเค <laughs> เรียบร้อยครับ Baby Desert Wolf Getto เย้ เฮ้ย เอาจริงเพื่อนๆ เหมือนที่ผมคิดไว้เลยนะ คือเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตนะ มันมี Animal Gore นะครับ ขึ้นมาอยู่ในจอนะ ผมว่าเราอ่ะจะต้องสุ่มให้ได้ Animal Gore อย่างน้อยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะได้สัตว์เลี้ยงนะ โอเคครับ ได้มาแล้วนะน้องหมา ก็กดรับเลี้ยงได้เลยครับ นี่ครับ ก็สัตว์เลี้ยงที่ได้มานะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าสัตว์เลี้ยงของเรานะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะใช้เนี่ย เราจะต้องตั้งค่าออกรบให้มันก่อนครับ นี่ เราสามารถเลือกมาใส่สล็อตได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เวลาใช้งานของน้องสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะมีค่ากระฉับกระเฉงอยู่นะ นี่ครับ มันจะเป็นเหมือน stamina สัตว์เลี้ยงครับ สำหรับ stamina ตรงนี้นะครับ มันจะถูกใช้ไปเรื่อยๆนะ เวลาเราเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาครับ คือถ้า stamina ตรงนี้หมดเนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้งานน้องสัตว์เลี้ยงได้นะ และเราสามารถเพิ่มได้ด้วยการให้กินขนมหวานต่างๆตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ขนมเหล่านี้เนี่ยสามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้เฉพาะช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญนะ เพราะไอ้ เจ็ดร้อยยี่สิบ stamina ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะใช้งานรวมแล้วได้ประมาณ สอง ชั่วโมงเพื่อนๆ คือหนึ่ง stamina สัตว์เลี้ยงนะครับ จะอยู่ได้ หนึ่งร้อย วินาทีนะ และวิธีใช้งานสัตว์เลี้ยงนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆติดตั้งสัตว์เลี้ยงนะครับ ตั้งค่าออกรบเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในใต้ชื่อเพื่อนๆนะครับ ด้านทางซ้ายบนตรงนี้นะ เลือกได้นะครับว่า เราจะใช้สัตว์เลี้ยงตัวไหนนะ แล้วแล้วเวลาจะใช้งานเพื่อนๆก็คลิกได้เลยครับ นี่ มันก็จะ summon น้องออกมาได้เลยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ ตามสถานการณ์เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหยุดใช้งานนะครับ ก็เพียงแค่กดอีกครั้งหนึ่งครับ นี่มันก็จะเก็บน้องเข้าไปในกระเป๋านะ และการเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับ ตรงนี้ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า แม้จะอยู่ในโหมดต่อสู้นะครับ ก็สามารถเรียกได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ต่อมานะครับ วิธีเพิ่มค่าความสนิทสนมของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ หมวดด้วยกันนะเพื่อนๆ โหมดแรกก็จะเป็นออกรบนะครับ ออกรบเนี่ยเราก็ เป็นการเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาช่วยต่อสู้นะครับ โหมดที่สองจะเป็นโหมดโต้ตอบนะครับ สำหรับไอ้โหมดโต้ตอบตรงนี้แหละ มันจะเป็นโหมดที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถโต้ตอบกับสัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็ถ้าเราให้ของที่สัตว์เลี้ยงชอบนะครับ มันก็จะสามารถเร่งเลเวลของสัตว์เลี้ยงได้เร็วยิ่งขึ้นครับ โดยอันแรกสุดนะครับจะเป็นการลูบหัวสัตว์เลี้ยงนะ สำหรับไอ้การลูบหัวเนี่ย เหมาะแก่เพื่อนๆสายฟรีครับ เพราะว่า <laughs> ลูบหัววันหนึ่งอ่ะเราสามารถลูบได้ทั้งหมด สามสิบ ครั้งใช่ไหมแต่ว่า สัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับเราสามารถลูบได้ทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะ เราใช้ฟรีตามที่ระบบให้มานะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ค่าสนิทสนมของสัตว์เลี้ยงเพียงแค่ สองร้อย หน่วยเท่านั้นนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองเปลี่ยนนะครับมาให้เป็นของที่เสียเงินเพิ่มนะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเร่งได้เยอะขึ้นมากนะครับ แล้วก็ไอ้เลเวลของสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังส่งผลต่อค่า status ต่างๆด้วยนะครับ ก็สำหรับของที่น้องหมาชอบนะครับ จะเป็นนี่ครับ Pet Frisbee นะครับ อันนี้อันนี้นะ จะช่วยเพิ่มค่าสนิทสนมของสัตว์เลี้ยงได้ถึง หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ ที่สำคัญ อันนี้เนี่ยผมว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วเพื่อนๆ เพราะว่ามันใช้เป็นเงินเซนีในการซื้อนะครับ วันหนึ่งสิบ อันก็ สามแสนหกหมื่น นะครับ Livestock Gore เนี่ย อันนี้ก็สามารถช่วยเพิ่มได้เหมือนกันนะ จากที่ดูเมื่อกี้นะครับ เพิ่มเท่ากันเลย แต่ว่าใช้เป็นเพชรแดงนะครับ อันนี้ถือว่าโคตรแพง แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเป็น Well Dry Bone นะครับ อันนี้เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มค่าสนิทสนมได้ถึง สองร้อย นะสำหรับน้องหมานะครับ แต่ว่ามันแพงกว่า สิบ เท่าเลยนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าอันที่คุ้มที่สุดนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่สุลต่านเนี่ย ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ สิบ อันนะ ก็ซื้อไปเลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ครับ พอให้ถึงนะครับ เลเวลน้องหมาก็จะอัพได้เลยนะเพื่อนๆ ดูครับ stat ต่างๆ มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมานะ ก็เดี๋ยวผมให้ให้ครบเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูว่าจะได้เพิ่มถึงขนาดไหนนะครับ แล้วรู้สึกว่าไอ้ stat เริ่มต้นที่เราได้มานะครับ มันจะสุ่มด้วยนะเพื่อนๆ โอเคครับ ก็ผมให้ครบแล้วนะ สิบ ครั้ง น้องหมาเนี่ยขึ้นมาเป็นเลเวลหกแล้วครับ อ๋อ แล้วนอกจากนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกันด้วยครับ อย่างเช่นน้องพอลลิงนะครับ จะสามารถกระโดดทำ damage ท่า neutral นะครับ แล้วก็มีโอกาส stun เป้าหมายนาน หนึ่ง วินะ ส่วนน้องหมาเนี่ยจะสามารถคำรามนะครับ รอบตัวทำให้ศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมดนะครับ ถูกลด Final P Damage Reduction กับ Final M Damage Reduction นะครับ ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นานถึง หก วิ cooldown ตรงนี้เนี่ยอยู่นาน สิบแปด วินะครับสำหรับ skill แรกนะครับ จะเป็น skill พื้นฐานที่ติดตัวมาตั้งแต่แรกนะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะครับ เรายังสามารถปลดล็อก skill เพิ่มเติมได้อีก สาม skill ด้วยครับ ซึ่งการปลดล็อกนะครับ เราจะต้องใช้นี่นะ แต่ละตัวเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันแตกต่างไปตามธาตุครับ ช่องแรกเราสามารถปลุกพลังได้ตั้งแต่เริ่มนะ แต่ว่าช่องสองเนี่ยเราต้องทำให้น้องหมาเป็น สาม ดาวนะครับ แล้วก็ช่อง สาม ต้องทำให้เป็น ห้า ดาวก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปลุกพลังได้นะ หัวข้อต่อมานะครับ การ upgrade เพชรนะครับ การ upgrade เพชรนะครับ ก็คือการอัพดาวของสัตว์เลี้ยงเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง status เริ่มต้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะสุ่มนะเพื่อนๆ แบบน้องหมาของผมนะครับ ได้มาตอนเริ่ม สามสิบเอ็ดจุดห้า นะ แต่ว่าพอลลิงเนี่ยได้น้อยกว่าครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะ และถ้าเราต้องการให้น้องหมาเป็นเลเวลสองนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ เราก็ต้องต้องมา upgrade น้องหมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยต้องใช้ค่าความสนิทสนมถึง สิบ นะครับ แล้วก็ของตามนี้นะ ซึ่งของแต่ละอย่างตรงนี้นะครับ หาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปพูดอีกทีในช่วงท้ายคลิปนะ เราจะต้องทำการอัพคุณสมบัติไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่อัพไปเรื่อยๆจนค่าคุณสมบัติของน้องหมาเนี่ยถึง สี่สิบแปด เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะกลายเป็น สอง ดาวแบบอัตโนมัติเลยนะเพื่อนๆ และของที่ใช้ upgrade ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีขั้นอยู่ด้วยนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นขั้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ดาวเนี่ยก็จะต้องการของขั้นหนึ่งนะครับ สอง ดาวก็ต้องการของขั้นสองนะ สาม ดาวก็ต้องการขั้นสามนะครับ สี่ ดาวก็ต้องการขั้นสี่นะ เพราะฉะนั้นยิ่งเราปลดดาวสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ ของที่ใช้เนี่ยมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือการวิวัฒนาวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับการวิวัฒนาการเนี่ยเราจะต้องปลด ล็อกดาวขั้นต่ำสามนะ แล้วก็ระดับความใกล้ชิดนะครับ ต้องให้ max สามสิบ ก่อนนะ ถึงจะสามารถ evo ได้นะครับ ซึ่งไอ้อัตรา evo เนี่ยเหมือนกับตีบวกเลยเพื่อนๆ อัตราสำเร็จเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยจะต้องการของ evo แตกต่างกันครับ อย่างเช่นน้องหมานะครับ เราจะต้องมี Iron Cane นะ เอามาใส่เพื่อ evo ด้วยครับ Iron Cane คืออะไรนะครับ คืออันนี้เลยเพื่อนๆ <laughs> ผมบอกเลยว่าหาโคตรโคตรยากครับ เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่สุ่มได้จากกล่องหมวกเท่านั้นนะ แล้วก็น่าจะต้องเป็นหมวกระดับสูงด้วยครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะหาเพิ่มเติมได้จากไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้ และสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวไหนถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้ว คิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาปล่อยได้ด้วยนะ ก็หลังจากที่ปล่อยนะครับ เราก็จะสามารถได้รับของนะครับ กลับมาส่วนหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าของตรงนี้เนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของเรากับสัตว์เลี้ยงด้วยครับ ถ้าเราเลี้ยงไปเยอะๆแล้วเนี่ย ของที่ได้กลับมานะครับ มันก็น่าจะเยอะขึ้นนะตรงนี้ ก็หลังจากที่เราดูระบบสัตว์เลี้ยงไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าของสัตว์เลี้ยงแต่ละอย่างเนี่ย มันเป็นของไอเทมใหม่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมสำหรับของเหล่านี้นะครับ หาได้จากไหนนะ ง่ายสุดนะครับ คือนี่เลยครับ ตู้กาชาปองสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับ เป็นตู้สีเขียวนะ อยู่ที่ล่างพรนะครับ ซึ่งของในตู้นี้นะครับ ก็จะ drop ของสำคัญสำคัญที่ใช้พัฒนาสัตว์เลี้ยงนะ ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ในตู้นี้นะ ก็นี่ครับ จะมีทั้งตำราสัตว์เลี้ยงนะครับ ตำราตำราปลด skill นะ แล้วก็มีไอเทมจับ รวมไปถึงไอเทม upgrade สัตว์เลี้ยงนะครับ รวมอยู่ในนี้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะเร่งสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็สามารถเอาเหรียญจาก ซี โอ ซี นะครับ มาเปิด gacha สัตว์เลี้ยงได้นะ เพราะว่า ซี โอ ซี ตอนนี้นะครับ นี่มันจะมี quest อันใหม่ขึ้นมานะครับ ช่องที่สี่นะ เป็นทำแล้วจะได้เพชร coin นะครับ นอกจากนี้เราก็สามารถมาซื้อได้ที่ตลาดกลางเหมือนกันนะ สำหรับคนที่มีเพชรแดงเหลือเยอะๆนะครับ แต่ตรงนี้ผมว่าถ้าไม่รีบเนี่ยก็ยังไม่ไม่แนะนำให้สุ่มมากนะ เพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเพชร coin เนี่ยมันก็น่าจะเหมือนกับเหรียญอื่นๆนะครับ ที่ราคามันจะลงเรื่อยๆนะ ก็สำหรับคนที่มีตังค์นะครับ อยากจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะ รีบซื้อตั้งแต่แรกๆนะครับ ผมว่ามันจะถูกนะ และพอผ่านไปช่วงนึงเนี่ยผมว่าราคาเหรียญน่าจะดีดขึ้นนะ แล้วก็ผ่านไปอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ มันถึงจะ drop ลงอีกทีนึงนะ นอกเหนือจากการเปิดกาชาปองนะเพื่อนๆ เรายังสามารถได้จากการตกปลาด้วยครับ มันจะบอกอยู่นะนี่ เลเวลตกปลา หก ขึ้นไปนะครับ จะมีโอกาสได้รับไอเทมเหล่านี้นะ ซึ่ง rate ที่ผมไปดูมานะครับ รู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วนไอเทม upgrade สัตว์เลี้ยงที่เป็นหินผลึกแร่นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถได้รับจากการขุดแร่เลเวล หก ขึ้นไปเหมือนกันครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีตังค์นะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวตลาดกลางเนี่ยน่าจะมีคนมาขายเรื่อยๆนะ เราก็สามารถไปซื้อจากตรงนั้นได้เหมือนกันครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วก็ถ้าไม่ลำบากนะครับ ช่วยกดแชร์ให้ผมคนละหนึ่งครั้งด้วยนะ จะขอบคุณมากเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยนะ สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ได้นะ ก็ถ้าเป็นคำถามที่ผมสามารถช่วยได้นะครับ ผมช่วยอย่างเต็มที่แน่นอนนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ